จากเรื่องของคุณก๊อฟครับเรามาต่อกันอีกสักเรื่องหนึ่งฮะเรื่องของคุณโจครับคุณโจมาพร้อมกับเรื่องราวน่ากลัวเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ2ปีที่ผ่านมาครับตอนที่เดินทางไปที่บ้านแฟนที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานก็แล้วกันครับใช้ชื่อเรื่องว่าเจอดีบ้านนางรำครับ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องที่5สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับเพราะว่า สิ่งลี้ลับหรือว่าผีที่เราจะ คุ้นเคยแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่ากลัวก็คือเรื่องของนางรำเนี่ยแหละฮะ และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณโจได้เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไปครับสวัสดีครับคุณโจ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณโจครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อตอนนี้โทรจากพะเยาครับ
อยู่ที่จังหวัดพะเยานะ ฮะตอนนี้ทางที่พะเยาอากาศเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
อากาศเย็นสบายดีครับตอนนี้ไม่ร้อนไม่หนาวฝนก็ไม่ตก
โอ้ แล้ว ฝนก็ไม่ตกด้วย
ครับ
นะฮะพื้นเพนี่เป็นคนพะเยาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วปกติติดตามฟังรายการผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ผมฟังไลฟ์สด Facebook ครับ
ทางไลฟ์สดเลยนะ
ครับผม
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมา2ปีแล้วนะครับตอนที่ไปที่บ้านแฟนที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานก็แล้วกัน
ครับผม
นะครับเรื่องของเจอดีบ้านนางรำย้อนเหตุการณ์กลับไปนะวันนั้นฮะคุณโจไปเจออะไรมาเชิญครับ
ครับเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
เมื่อ2 ปีก่อนเนี่ย ผมได้ไปเยี่ยมบ้านแฟนเขาชวนไปเที่ยวบ้าน
อืม
ก็จะมี เพื่อนเนี่ยติดไปอีก2 คน
ครับ
ก็สรุปไป4มีผู้ชาย2หญิง 2คือคู่ที่ไปด้วยนั้นนะเขาก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วเขาสนิทกันอยู่แล้ว
อืม ครับ
พอเราไปถึงเสร็จ ก็ พักผ่อนอะไรตามปกติเพราะว่ากว่าจะไปถึงมันเย็นแล้วไงพี่
อืม
ก็เลยพอกลางคืนเนี่ยเราก็พูดกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เราจะไปไหนดี
อืม
แฟนบอกว่าพรุ่งนี้มันมีตลาดนัดตลาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ไปดูกันไหมช่วงเย็นๆก็โอเคก็
ครับ ครับ
ตัดสินใจว่าไปตลาดนัดกัน
อืม
พอ รุ่งขึ้นอีกวันนะพี่ช่วงประมาณสักประมาณ4 โมงกว่าเนี่ย
ครับ
มันมืดครึ้มๆมาแล้วเหมือนฝนจะตกอะพี่
อืม
แฟนเขาก็เลยบอกว่าไปงั้นเรารีบไปกันดีกว่า ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไป2 คัน
ครับ
ไปกัน4 คน ระหว่างทางอะพี่ที่ไปตลาดอะ ทางในหมู่บ้านอะมันจะเป็นทางเดียวใช่ไหมพี่
อืม
ทางตรงแล้ว ขนาดซ้ายขวาจะเป็นทุ่งนา
ครับ
ก่อนที่ว่าจะออกไปสู่ถนนใหญ่นะพี่
อืม
แล้วระหว่างทางนั้นนะมันจะมีบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้2 ชั้น
ครับ
บ้านไม้สองชั้น ลักษณะประตูเนี่ยมันจะมีเป็นประตูสมัยก่อนนะพี่ที่ว่ามันเป็นแบบพับไปพับมาครับ
เขาเรียกว่าบานเสียม
ใช่ครับบานเยี่ยม
อืมอืม ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เห็นเฉยๆก็ไม่ได้ถามใคร ก็ขับไปพอไปถึงตลาดไปซื้อของอะไรเสร็จเนี่ยกลับมา ระหว่างทางที่ขับกลับมาที่ฝนมันตก
อืม
แล้วสิ่งของที่ซื้อมามันเป็นพวกเตารีดเป็นพวก เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
มันจะโดนน้ำไม่ค่อยได้
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราแวะหลบฝนตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะบ้านอะไรเงี้ยลักษณะบ้านเนี่ยข้างล่างจะเป็น ไม้ธรรมดาและจะเป็นประตูที่ว่าประตูบานเลื่อนนะครับ
อืมอืม
ประตูแบบพับอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะมีกันสาดที่เป็นเหมือนเขาเรียกสังกะสีอะพี่
อืมอืม
ยื่นออกมา
ครับ
พอหลบฝนได้
อืม
ก็พากันไปยืนหลบฝนอยู่ตรงนั้นนะประมาณ30 นาทีฝนก็ยังไม่หยุดแล้วก็แรงกว่าเดิมที่
อืม
มันสาดเข้ามา
อืม
เพื่อนผมมันปวดท้องด้วยแหละอยู่ดีมันก็ปวดท้อง
ครับ
มันมองหาแล้วว่ามันจะไปตกทุกข์ที่ไหน
อืม
มันไปเหลือบเห็นนะพี่ประตูอะตรงประตูที่ว่าเป็นบานยันเลื่อนนะพี่
อืม
มันไม่ได้คล้องกุญแจแต่ว่ามันเป็นแค่ว่าเอาไม้มาขัดไว้เฉยๆอะพี่
อืมอืมอืม
มันก็เลยดึงสลักออกดึงไอ้ไม้นั่นออกแล้วมันก็เปิดเข้าไปแล้วมันก็เห็นในบ้านมันก็ไม่มีเศษกระเบื้องอะไรมันเป็นแค่
อืม
ฝุ่นอะไรเงี้ยมันก็เลยบอกเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาหลบก่อนอย่างเงี้ย
โหตอนนั้นถือวิสาสะเข้าไปในบ้านเขาเลยน่ะ
เพื่อนมัน ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
ด้วยความที่มันปวดท้องไงพี่
ครับ
มันก็เดินไปหาเข้าห้องน้ำ พอมันเปิด มันเดินเข้าไปตรงห้องน้ำใช่ไหมพี่
อืม
มันก็เปิดประตูห้องน้ำดูแล้วมันก็เดินกลับมาถามว่า มันก็เดินเหมือนกลับมาหากระดาษทิชชู่หากระดาษอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าน้ำมันไม่มีไง
อืม อืมอืม ครับ
พอได้กระดาษเสร็จมันก็เข้าห้องน้ำตามปกติผมก็เลยได้สำรวจในบ้านว่ามันเป็นบ้านยังไง
อืม
ในบ้านเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมโล่งๆเลยนะพี่แทบจะไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม
แล้วว่ามันจะมีบันไดพาดขึ้นชั้นสอง
ครับ
และตรงชั้นสองจะเป็นชั้นลอยอะพี่ที่ว่าเราขึ้นบันไดไปเราจะเห็นชั้นลอยเลยอะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วไอ้ตรงข้างล่างมันจะมีเขาเรียกอะไรพี่เป็นเหมือนแคร่เก่าๆอะ
ครับ
แคร่ที่ว่าคนสมัยก่อนคนแก่เขาชอบนอนนะ
อืม
นานจะมีแคร่เก่าผมก็ไม่ได้อะไร แล้ว สักพักหนึ่ง ผู้หญิงที่เป็นแฟนของเพื่อนคนเนี้ยเขาชื่อว่าปิ่นเขาก็เดินวนไปวนมา
อืม ครับ
สักพักเขาไปเตะใส่อะไรบางอย่างพี่
อืมอืม
กิ้งมีเสียงอะไรนะพี่กิ้งเขาก็หยิบมาดู
อืม
มันเป็นกระพวนข้อเท้าอ่ะพี่
โอ้โห
ที่ว่าแล้วมันจะมีลูกกระดิ่งเล็กๆอ่ะ
เออ
สองลูก
อ่า
เขาบอกสวยดี ตอนที่เขาบอกสวยดีผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่
ครับ
แล้วสักพักเนี่ยก็จะมีเสียงเพื่อนเนี่ยตบประตูห้องน้ำมาพี่ปัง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 
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ยพวกมึงเล่นอะไรกัน
อ๋อ
ผมก็ อีกสองคนเนี้ยก็เลยเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามันมีไอ้เนี่ยพี่ไม้อะขัดประตูห้องน้ำอยู่
อ่าขัดจากข้างนอก
เหมือนขังมันไว้ในห้องน้ำอ่ะทั้งที่พวกผมอยู่ด้วยกัน3
อ๋อ
คนอ่ะไม่มีใครเดินไปตรงนั้นเลย
คือมันขัดจากข้างนอกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เออเออเออ
มันขัด พวกผมก็เลยดึงออกพอนี่เสร็จมันก็เดินโวยวายใหญ่เลย อะไรเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างนี้ สักพักพี่มันมีเสียงมาจากชั้นสองอะพี่
อืม
มันเป็นเสียงคนเดินบนชั้นสองแต่เหมือนรองเท้าหนักๆอะพี่
อืมอืมอืม
แล้วตามด้วยเสียงกระดิ่งแบบนี้พี่
ครับ
ตุบกลิ้งตุบกลิ้งตุบ
อ่า
กลิ้งเหมือนคนลงกระแทกส้นเท้าหนักๆอะ
ครับครับ
เพื่อนผมด้วยความที่มันเป็นคนไม่กลัวอะไรมันก็โมโหรำคาญนะมันเดิน
อ่า
มันบอกอะไรวะเนี่ยมันเดินขึ้นไปดู
อ่า ครับ
มันเดินขึ้นไปคนเดียวดุ่มดุ่มดุ่มเลยนะพี่
อ่า
ชั้นลอยอ่ะ
ครับ
มันเดินขึ้นบันไดเสร็จปุ๊บ มันขึ้นไปถึงแค่ว่าครึ่งตัวครึ่งบนนะพี่เห็นชั้นลอยอ่ะ
อืม ครับ
สัก มันหันมันวกกลับมาแล้วมันเดินตัวแข็งลงมาเลยพี่
อืมอืม
แต่มันก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ยังไม่ได้ถามอะไร
อืม
สักพักนึงสักประมาณ10 นาทีผ่านไปพี่ฝนก็ยังไม่หยุด
ครับ
แล้วมีเสียงนี้มาอีกแล้วพี่
อืม
เสียงเดินอ่ะ
อืม
ตุบ กลิ้งตุบกลิ้ง
อืม
ตุบกลิ้งแล้วมันมาเน้นอ่ะเสียงมันมาเน้นอยู่ตรงที่เดิมตรงที่ตรง บนเพดานที่ตรงกับพวกห
อ๋อ
ัวพวกผมพอดีอะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตุบกลิ้งตุบกลิ้งอยู่งั้นอ่ะ
เหมือนเดินแบบย่ำเท้าแบบเป็นจังหวะ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วพอนี่เสร็จปุ๊บ แล้วมันมีเสียงอะพี่เป็นเสียงเหมือนขูดอะไรสักอย่างอะพี่
ครับ
ขูดกับไม้อะ
อืม
คลิก คลิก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 มันขูดลากมาพี่เสียงมัน ลากมาจนหยุดอยู่ตรงบันไดลงชั้นสองอะ
อืม
ลงจากชั้นสองมาที่เป็นบันไดพาดลงมาพี่
ครับครับ
พวกผมเลยหันไปดู จังหวะนั้นหันไปดูหมดเลยนะพี่สี่คน
อืม
มันมีเหมือนอะไรอะพี่เขาเรียก มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างค่อยๆยืดลงมาพี่
อืม
ผมก็ค่อยๆเห็นนะมันจะเป็นปลายแหลมๆลงมาลงมาลงมาจนลงมาได้ครึ่ง
ครับ
หนึ่งอะพี่ผมถึงรู้ว่าเป็นชฎาพี่
อืม โอ้ยตายแล้ว <chuckles>
แล้วลงมาได้ถึงประมาณครึ่งหน้าแค่ว่าตาเขาเห็นพวกผมอะพี่แล้วเขาเหมือน
เออ อ่า อ่าอ่า
เขาเรียกยังไงพี่ห้อยหัวลงมาดูอะพี่
อ่า อ่าอ่า
ผมเห็นนะเขาจ้องอยู่นะพี่
ครับ
ทุกคนตัวแข็งหมดตอนนั้น
อืมอืม
แฟนผมได้สติก่อนแฟนผมเขาดึงเสื้อค่อยๆดึงเสื้อ
ครับ
ค่อยๆดึงเสื้อกันออกมา
อ่า
พอออกมาเสร็จปุ๊บ สตาร์ทรถเสร็จฝ่าฝนกลับบ้านพี่
อ่าอ่า
พอฝ่าฝนกลับบ้านอะไรเสร็จ ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันนะ
ครับ
พอตอนเช้า ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยอะไรกันแฟนก็บอกไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเข้าไป
อืม อืม
แต่วันนั้นน่ะคนที่ชื่อปิ่นเนี่ยเขาเป็นไข้ไงพี่
ครับ
ไข้ขึ้นเพราะตากฝนด้วยแหละมั้ง
อืม
แต่พอมันมีอาการแปลกอีกอย่างหนึ่งที่ตอนกลางคืนน่ะ
ครับ
ปิ่นเขาจะลุกมานั่งพี่
อืม
อยู่ดีเขาก็ลุกพรวดจากที่นอนนะพี่แล้วเขามานั่ง
ครับ
แล้วเขาก็พูดคนเดียวของเขาและสักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็นโวยวาย
อืม อืม
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะ
อืม
เหมือนอยู่อย่างเงี้ยพี่อาการจะวนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็พูดคนเดียวเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ้อ
แล้วจะมีอาการเหม่อลอยขนาดหนัก
ครับ
ที่ถึงว่า เดินตัดหน้ารถและรถบีบแตรไม่ได้ยินนะพี่เหม่อขนาดนั้นนะพี่
ครับครับ อืมอืม
อาการมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 3-4 วัน
ครับ
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะไข้ จนวันนั้นน่ะปิ่นเขาบอกว่า เขาขอนอนพักอยู่บ้านละกันเพราะว่าวันนั้นน่ะตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวน้ำตกกัน
อืม ครับ
มันอยู่ใกล้ใกล้บ้านไม่ไกลมาก
ครับ
โอเคผมก็ให้แกให้ปิ่นเนี่ยนอน
อืมอืม
พักผมกับ เพื่อนแล้วก็แฟนผมเนี่ยก็เลยขับรถไปน้ำตกกัน
ครับ
กลับมาประมาณ 4 โมงกว่าเกือบ 5 โมงพี่ ปิ่นไม่อยู่บ้านปิ่นหายไป
อืม อืม
หายังไงก็ไม่เจอพี่
ครับ
ถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครเห็น ผมไปถามไปถามไปแล้วสักพักเนี่ยเขาจะมีลุงแก่ๆคนหนึ่งแกปั่นจักรยานมาไงพี่
อืม
จักรยานรุ่นเก่าๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคนทางนั้นเขาเรียกมคทายกหรืออะไรนี่แหละ
ครับ
แกปั่นจักรยานมาแกบอก หนูเนี่ยเหรอแกบอกเห็นเดินไปทางถนนใหญ่
อืม
ผมว่าจะไปทำไมถนนใหญ่เพราะมันไกล
ครับ
ผมก็เลยขับรถ ไปถนนใหญ่พี่ทางที่ว่าเป็นทางตรงที่ว่า ผ่านบ้านหลังนั้นนะพี่
อืมอืม
ขับวนหายังไงก็ขับไม่เจอ
ครับ
วนหาอยู่ 2-3 รอบพี่มองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จน เพื่อนผู้ชายผมอะเพื่อนผมอะเขาไปสังเกตตอนขับผ่านบ้านหลังเนี้ยเขาสังเกตว่าประตูบ้านหลังเนี้ยมันเปิดอยู่ประมาณช่องหนึ่งอะพี่ช่องแค่ว่าพอคนเข้าได้อะพี่
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยว่า อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันไหม
ครับ
ก็ตอนแรกก็กล้ากลัวอยู่แต่เห็นว่ามันยังไม่มืดไงพี่
อืม
4 โมง 5 โมงเย็นอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไป พอเปิดจอดรถปุ๊บเปิดประตูเลื่อน งาปุ๊บ มีลมมาพี่
อืม
ลมกับกลิ่นสาบอะพี่ตีออกมาปะทะหน้าพวกผมเต็มๆเลย
ครับ
เป็นกลิ่นมันกลิ่นเหมือน กลิ่นเก่าๆอะพี่
อืม
แล้วสักพักมันจะเป็นกลิ่นน้ำอบออกมาพี่
ครับครับ
เพื่อนผมมันก็ด้วยความที่ว่าปากมันเร็วไง
อืม
ใครแม่งเอาน้ำอบมาเทเล่นวะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแฟนผมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่ง รอแป๊บนึง
ครับ
แก ออกมาคุยกันข้างนอกปุ๊บแกบอกว่าไปตามตาธรรมมาด้วยตาธรรมก็คือลุงแก่ๆที่ว่าปั่นจักรยานมาบอกอะครับ
อืม อืม ครับครับ
แกอยู่วัดไงก็เลยบอกว่าชวนแกมาด้วยดีกว่าเพราะว่าแกเป็นคนดูแลรักษาบ้านหลังนี้อะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ เพื่อนผมเนี่ยขับรถไปรับตาธรรมมา
ครับ
พอตาธรรมมายืนหน้าบ้านปุ๊บตาธรรมถาม พวกเองมาทำอะไรกันที่นี่
อืม
ผมบอกเพื่อนผมหายเนี่ย
ครับ
แต่ผมเห็นประตูบ้านหลังนี้มันเปิดอยู่เพื่อว่าจะเข้ามาดู
อืม
ตาธรรมแกก็ยังไม่ยอมเข้าไปนะพี่ตอนแรกอะ
ครับ ครับ
จนเพื่อนผมอะยื่นตังค์ให้แก300บอกว่า
อืม
เข้าไปเป็นเพื่อนกันหน่อยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างข้างในบ้าน
อืม ครับ ครับ
กลัวจะมีเศษกงเศษแก้วอะไรอย่างนี้
อืม
ตาธรรมแกก็เลยว่าโอเคงั้นเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ชั้นล่างเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะพี่เป็นแค่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างๆไม่มีอะไรเลย
อืม ครับ
พอเดินขึ้นบันไดผ้าชั้นสองพี่
อืม
ได้ยินเสียงยังไม่ทันเดินขึ้นถึงชั้นบนสุดเลยนะ
อืม
ขึ้นไปขั้นสองขั้นนะพี่เสียงตึกกลิ้งตึกกลิ้งตึกกลิ้ง
ครับ อืม
ก็ผมตาทำก็เลยบอกว่า ขึ้นมาตามหลังขึ้นมาเร็วๆ
อืม อืมอืม
สักพักแกหยิบธูปแกหยิบธูปอ่ะแกล้วงมือเข้าไปในย่ามที่ว่าย่ามสีขาวของแกที่แกสะพายครับ
ครับ ครับ ครับ
แกหยิบธูปขึ้นมา 10 กำเลยนะผมไม่รู้กี่ดอก
อืม
แล้วก็เดินพากันเดินขึ้นไป ภาพที่เห็นนะพี่
อืม
เห็น ปิ่นนะพี่
อ่า
พี่รู้ไหมปิ่นเขาทำอะไรอยู่
อ่า
เขายืนลำอยู่พี่
อุ้ย เหรอ
แล้วหลังข้างหลังปิ่นอ่ะมันจะเป็นตู้ที่ว่าตู้เหมือนตู้เสื้อผ้าแล้วว่ามันจะเป็นกระจกบานใสอ่ะพี่
อ่า อ่าอ่า
มีชุดนางรำแล้วก็ชฎาอยู่ในนั้นนะพี่
อือหือขนลุกทั้งตัวเลย
ปิ่นเขายืนรำตรงนั้นอ่ะ
เออ เออเออ
เขาไม่ได้ยืนรำคนเดียวนะพี่แต่มีคนจับแขนเขารำ
ครับ อ่า
ปิ่นตอนนั้นสภาพเขาคือแบบตานี่ค้ำ
อ่า
ตานี่โหลเลยพี่
ครับ
เขายืนรำอยู่อย่างนั้นน่ะจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้เขาก็ยืนรำให้ผมดูอย่างนั้นน่ะคนเขาก็จับมือ
อืม ครับ
จับแขนน่ะให้ปิ่นรำอยู่อย่างนั้น
อ่า ครับ
สักพักตาทำแกจุดธูปอ่ะพี่
อืม
แกจุดธูป แกจุดธูปแล้วแกไปปักธูปไว้ตรงนั้นไม่รู้แกพูดอะไรนะ
อืม ครับ
อยู่ดีพี่ชฎาตกลงมาจากตู้อ่ะพี่
อืม โอ้โห
ผมก็เลยไปดู
อืม
ภาพที่เห็นนะพี่เป็นผู้หญิงใส่ชุดเหมือน
ครับ
ชุดไทยอะพี่ชุดนางรำอะเขาเรียกว่าชุดที่ว่ามันมีกีบ
อืม อืมอืม ครับ
ข้างหลังอะ
อืม
เขานั่งพี่แล้วเขานั่งห้อยขาเตะขาอยู่อย่างนั้นนะพี่
โอ้ตายแล้วอืม
เขานั่งตาทำแกก็ยืนนิ่งนะ
ครับ
แก ก็ยืนนิ่งแกก็ค่อยๆดันให้พวกผมถอย
อืม
แล้วแฟนเพื่อนผมอะเขาก็ไปดึงแฟนเขามาด้วย
ครับ
ดึงปิ่น
ครับ
แล้วจังหวะที่เขาดึงอะพี่ จังหวะที่ปิ่นเดินมาเขาได้ยินเสียงกลิ้ง
อืมอืม
กลิ้ง กลิ้ง เขาก็เลยก้มก้มดูที่เท้าปิ่นปรากฏว่าไอ้กระพวนข้อเท้าที่เจอตอนแรกอะมันอยู่ที่ข้อเท้าปิ่นพี่
อืม ครับ อื มอืม
เพื่อนผมเขาก็เลยดึงออก
ครับ
แล้วเขาก็วางไว้
อ่า
แล้วพอจังหวะที่ดึงออกวางไว้เสร็จปุ๊บปิ่นเป็นลมเลยพี่
ครับ
เหมือนน็อกไปเลยอ่ะ
อืมอืม
ก็ช่วยกันพากันกลับมาบ้าน
ครับ
ตาทำแกก็นั่งอยู่นะแกก็ถามแกก็ซักไซ้อยู่นั่นว่า
อ่า
สรุปไปทำอะไรกันวันนั้น
ครับ
ผมก็บอกว่าไปเข้าไปหลบฝนกันเฉยๆแล้วได้หยิบอะไรของเขามาหรือเปล่าตาทำแกถามอย่างนี้นะพี่
อืม อ่า อ่าอ่า
แล้วไปหยิบอะไรของเขามาหรือเปล่า
ครับ
ผมสามคนเนี่ย บอกไม่ได้หยิบอะไรเลย
อ่า
แต่ปิ่นบอกว่า ใช่กระพวนข้อเท้าหรือเปล่า
อ่า
ปิ่นเห็นสวยดีปิ่นก็เลยว่าปิ่นจะมาใส่
โอ้หมายถึงว่าเพื่อนเราคนเนี้ยไปหยิบกระพวนข้อเท้าที่อยู่ในบ้านนั้นมา
ใช่ครับกระพวนข้อเท้าตอนแรกที่ผมบอกว่าเขาเจอแล้วบอกเออสวยดีอ่ะ
เออที่เดินเตะ เออเออเออ ครับ
เขาไปเอากระพวนข้อเท้านี่แหละมาเขาเก็บมาด้วย
อืม อืมอืม
แล้วเขาเอามาใส่
อ๋อ
ครับผม
ครับ
แล้วผมก็เลยถามว่าแล้วช่วงนั้นรู้สึกยังไง
อ่า
ช่วงที่ว่าไม่สบาย
ครับ
แกบอกว่าเนี่ย จะมีผู้หญิงคนเนี้ยคนที่จับมือเขาหลับมาพี่
อืมอืม
จะเดินวนอยู่รอบตัวเขาเลยพี่
ครับ
จะนอนก็ไม่ได้ก็จะมาเป่าหูพูดใส่หูอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เอาไปซะเอาไปคืนซะเอาไปคืนซะอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม ครับ
ด้วยความที่ปิ่นเขาไม่สบายไงพี่เขาก็
อืม
ไปไหนไม่ค่อยได้
ครับ
แต่เสียงเนี่ยมันก็จะมาอย่างเงี้ยจนบางทีเขาเหมือนมีการโมโหโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาไปหยิบกับคนข้อเท้านี่มาไงพี่
ครับครับ
พอ เพื่อนผมเขาดึงกับคนข้อเท้าออกใช่ป่ะ
อืม
ปิ่นถึงเป็นลมทันทีเลย
อ๋อ
ว่าเหมือนเขาไม่ได้พักผ่อนมาหลายวันนะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห
ก็เลยพอตอนเช้ามาตาทำก็เลยพากันไปขอขมาใหญ่เลยพี่
ครับ ครับ
เพราะว่าในบ้านอ่ะพอเห็นชัดตู้ที่เป็นชุดไทยอะพี่
อ่า
จะเป็นชุดไทยครบชุดเลยนะพี่
ครับ
จะมีชฎามีชุดแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไร เป็นเหมือน รองเท้าอะพี่รองเท้าที่ว่าปลายแหลมๆอะ
อืม อืมอืม
จะอยู่ในตู้เหมือนตู้โชว์พี่แล้วจะมีธูปมีเทียนมีอะไรอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลย
ครับ อืมอืม
ผมก็เลยถามว่าแล้วสรุปบ้านนี้เป็นบ้านใคร
เออเออเออ
แต่ทำแกก็เล่าว่าบ้านหลังเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเป็นบ้านของอาจารย์นาฏศิลป์คนนึง
ครับ
แกสอนนาฏศิลป์นี่แหละ ก็มีเด็กนักเรียนเนี่ยมาเรียนอยู่บ้านแกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ จังหวะที่ว่าแกสอนนักเรียนอยู่อ่ะพี่
ครับ
โรคประจำตัวแกกำเริบโรคหัวใจ
อืมอืม
กำลังใส่ชุดกำลังอะไรเลยอย่างเงี้ยนะพี่
ครับ
แกซ้อมกับเด็กไง อาการโรคหัวใจแกกำเริบ
อืม
แล้วยาหมด เพราะว่าแถวนั้นมันไกลจากโรงพยาบาลไงพี่ไกลจากถนนใหญ่หามส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
อืมอืม ครับ ครับ
ก็เสียชีวิตในบ้าน
โอ้โห
แล้วพอลูกหลานที่มาอยู่นะพี่
อ๋อ
จะเจอแบบนี้ทุกคนพี่
ครับ
เจอถ้าไม่เจอชุด หลุดออกมาจากตู้เอง
อืม
ก็เจอชฎากิ้งไปกิ้งมาอยู่อย่างเงี้ยพี่
ครับครับ
ทั้งที่ในบ้านปิดหน้าต่างหมดลมสักนิดแทบจะไม่มีเลยนะพี่
อ๋อ อ๋อ
ผมยังจำติดตาจนเดี๋ยวนี้ที่ว่าเขาห้อยหัวลงมาแล้วเขาก็เห็นชฎาพี่
อืม อืมคือลักษณะคืออาจจะไม่ได้ห้อยหัวลงมาผมเดาว่าเขาคงจะแบบ จากชั้นบนอ่ะคือเออชะโงกลงมาดูอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
ชะโงกลงมาพี่เหมือนชะโงกลงมามากกว่า ใช่ครับ ผมจำได้ติดตาเลยพี่
โห โอ้เรื่องของเรื่องเลยคือเพื่อนเราเนี่ยดันไปเอากระพวนข้อเท้าของเขาเอามาด้วยเพราะว่าแค่สวย
ใช่ครับ
โอ้ไม่ควรที่จะไปหยิบไปจับไปฉวยของที่ไม่ใช่ของของเราและอีกอย่างคือมันอยู่ในบ้านเขาด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับ
โห
แล้วเอามาแล้วไม่ได้บอกใครด้วยว่าหยิบมา
อืม อืมอืมอืม ครับ โอ้โหน่ากลัวฮะเรื่องของบ้านนางรำนะครับเป็นครูนาฏศิลป์ท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไปด้วยโรคประจำตัวแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ได้
ครับ ครับ
นะฮะเออได้ฮะนั่นคือเหตุการณ์ที่ตัวของคุณโจนะครับกับ
ครับผม
แฟนแล้วก็เพื่อนอีก2คนเนี่ยไปเจอมา
ใช่ครับ
โอ้นะฮะครบถ้วนฮะไม่ต้องถามอะไรเพิ่มเติมแล้วเราได้รู้ข้อมูลความเป็นมาอะไรของบ้านหลังนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วน่ากลัวฮะคุณโจนะฮะนี่คือครั้งแรกในการเล่าหน้าไมค์แบบนี้หรือเปล่าฮะเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีนะขอบพระคุณมากๆคุณโจและถ้านึกถึงเหตุการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกก็ติดต่อมาได้ตลอดนะ
ครับผม ครับ
โอเค
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ยังร้างอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ครับ
ยังร้างอยู่เหมือนเดิม
ยังร้างอยู่เหมือนเดิมครับ
โอ้นะฮะอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานบอกจังหวัดได้ไหมฮะ
บอกไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
จังหวัดเนี้ยมันจะมีบ้านหลังเนี้ยที่ดังในจังหวัดนั้นมากเลยครับแล้วเขามีเจ้าของไงครับแต่ว่าเจ้าของเขาไม่อยู่เขาอยู่ไม่ได้
อ๋อ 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 โอเคโอเคงั้นไม่ต้องบอกดีกว่า
ครับผม
นะฮะโอเคได้ครับคุณโจยังไงขอบพระคุณมากๆนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ